Suzuki Spacia Gear ปี 2026 รถมินิแวนขนาดกระทัดรัดที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนรักรถในญี่ปุ่นและทั่วเอเชียอีกครั้ง กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่สดใสแข็งแรงและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าที่เคยเห็นมาก่อน รุ่นนี้ถือเป็นการ refresh ครั้งใหญ่ของซีรีส์ Spacia Gear ที่เน้นทั้งความอเนกประสงค์ความปลอดภัยและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน Suzuki ตั้งใจออกแบบ Spacia Gear 2026 เพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในเมืองและนอกเมืองแม้ตัวรถจะมีขนาดเล็กกว่ารถ MPV ทั่วไปแต่ Suzuki ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าความเล็กไม่ได้หมายถึงความจำกัด ด้วยแนวคิด Compact Adventure ที่สื่อถึงการผจญภัยขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยพลังและความสนุก เมื่อมองจากภายนอก Suzuki Spacia Gear 2026 มาในโฉมที่ปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมด ด้านหน้าของรถดีไซน์ด้วยกระจังหน้าแบบใหม่สีดำด้าน ตัดกับโครเมียมบางส่วนเพิ่มความเท่แบบสปอร์ตตะลุยตะลุยไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ทรงกลมคู่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนและดูเป็นเอกลักษณ์ เสริมด้วย Daytime Running Light ที่ออกแบบให้รับกับเส้นสายของกันชนหน้าอย่างลงตัว ส่วนกันชนเองก็ดูแข็งแรงกว่าเดิม พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV ขนาดย่อม ด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Spacia ไว้ครบไม่ว่าจะเป็นเส้นหลังคาทรงเหลี่ยมที่ช่วยเพิ่มพื้นที่ศีรษะภายใน หรือประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างที่เปิดปิดได้อย่างนุ่มนวล เหมาะมากสำหรับผู้ที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุ ด้านท้ายของรถดีไซน์ใหม่หมดไฟท้าย LED แนวตั้งสวยงามพร้อมกันชนท้ายสีดำด้านที่ช่วยให้ลุคดูแข็งแรงและพร้อมลุยมากขึ้น หากมองในภาพรวม Spacia Gear 2026 ยังคงเป็นรถทรงกล่องในแบบ Kei Car ตามกฎหมายญี่ปุ่นแต่ครั้งนี้ Suzuki ได้ยกระดับรายละเอียดให้ดูหรูขึ้น แม้จะเป็นรถเล็กแต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนมาก เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร ภายในของ Spacia Gear 2026 จะทำให้หลายคนประหลาดใจเพราะถึงภายนอกจะเล็กแต่พื้นที่ภายในกว้างเกินคาดจริงๆ Suzuki ปรับโครงสร้างพื้นรถให้เรียบขึ้นทำให้พื้นที่ช่วงขาและศีรษะเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้สัมผัสนุ่มและโอบกระชับมากขึ้น วัสดุภายในใช้โทนสีเทาเข้มตัดกับสีเงินและส้มสดใส เพิ่มความสนุกและความมีชีวิตชีวาในทุกการเดินทาง ในส่วนของเทคโนโลยี Spacia Gear 2026 มาพร้อมจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างสมบูรณ์แบบระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัล แอร์เย็นทั่วห้องโดยสารแม้ในอากาศร้อนของเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีระบบ Keyless Entry และปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ตอบสนองรวดเร็วเพียงสัมผัสเดียว อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความยืดหยุ่นของพื้นที่เก็บของ เบาะหลังสามารถพับราบลงได้แบบเรียบสนิท เพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไปตั้งแคมป์ ท่องเที่ยวหรือบรรทุกของในชีวิตประจำวันด้านท้ายมีพื้นราบและมีช่องเก็บของเล็กๆ ซ่อนอยู่หอลายจุดทำให้การใช้งานสะดวกและเป็นระเบียบสุดๆ ส่วนด้านสมรรถนะ Suzuki Spacia Gear 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 660 ซีซี พร้อมระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในช่วงออกตัวและประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม เครื่องยนต์อาจจะดูเล็กแต่การตอบสนองถือว่าทันใจ โดยเฉพาะในโหมด Power ที่ช่วยให้เร่งแซงได้มั่นใจยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์เนียนและประหยัดมากขึ้น ขับในเมืองลื่นไหลไม่มีอาการกระชากและที่สำคัญซูซูกิยังได้ปรับระบบกันสะเทือนให้ซับแรงได้ดีกว่าเดิม เวลาผ่านถนนขรุขระหรือทางต่างระดับ ตัวรถนิ่งและนุ่มนวลกว่า Spacia รุ่นเก่าอย่างชัดเจน ในด้านความปลอดภัยซูซูกิยังคงให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ Spacia Gear 2026 มาพร้อมระบบ Suzuki Safety Support รุ่นล่าสุดเช่นระบบเบรกอัตโนมัติ Dual Sensor Brake Support ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบตรวจจับการเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัว และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดรถในที่แคบได้ง่ายและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าได้อัตโนมัติ รวมถึงระบบ High Beam Assist ที่จะปรับไฟสูงต่ำเองเมื่อมีรถสวนมา ทั้งหมดนี้ทำให้ Suzuki Spacia Gear 2026 เป็น Kei Car ที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยเทียบเท่ารถ SUV รุ่นใหญ่เลยทีเดียว ในแง่ของประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน Suzuki เคลมว่า Spacia Gear 2026 ทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากเหมาะกับยุคที่ราคาน้ำมันผันผวนแบบนี้ และแน่นอนว่าระบบไฮบริดของ Suzuki ช่วยให้การใช้งานในเมืองที่รถติดสามารถลดการใช้น้ำมันลงได้อย่างเห็นผล อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน Spacia Gear คือความง่ายในการขับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่ขับรถเก๋งมาก่อน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถคันนี้ขับง่ายมาก พวงมาลัยไฟฟ้าเบา และแม่นยำระยะเลี้ยวแค่เพียง 4.4 เมตรทำให้กลับรถในซอยเล็กๆ หรือจอดในที่จำกัดได้สะดวกสบายสุดๆ ซูซูกิยังไม่ลืมความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง โดยเพิ่มช่องชาร์จ USB และช่องแอร์แยกในบางรุ่นย่อยรวมถึงหลังคากระจกพาโนรามาในรุ่นท็อป ที่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งสบายและสวยงามในทุกมุมมอง เมื่อพูดถึงราคา Suzuki Spacia Gear 2026 ยังคงรักษาความคุ้มค่าตามแบบฉบับของ Suzuki ราคาที่ญี่ปุ่นเริ่มต้นประมาณ 1.6 ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 420,000 บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ 2.2 ล้านเยน หรือประมาณ 580,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับออปชันและเทคโนโลยีที่ให้มา ในตลาดญี่ปุ่นและเอเชียรถรุ่นนี้ได้รับความนิยมสูงโดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัวเล็ก คนวัยทำงานและผู้สูงอายุที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดที่ขับง่ายแต่มีฟังก์ชันครบครัน หลายคนชื่นชอบเพราะมันเป็นรถที่เล็กแต่ครบ เหมือนมี SUV ขนาดเล็กในร่าง Kei Car สรุปแล้ว Suzuki Spacia Gear 2026 คือรถที่ผสมผสานระหว่างความกระทัดรัดกับความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัวที่สุดในกลุ่ม รถคันนี้เหมาะกับทั้งคนโสดครอบครัวเล็กหรือใครที่ชอบความเรียบง่ายแต่ไม่อยากขาดเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสบาย หากคุณกำลังมองหารถเล็กที่มีความสามารถเกินตัว ขับง่ายประหยัดและยังดูดีมีสไตล์ Suzuki Spacia Gear 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย เพราะมันคือ รถเล็กหัวใจใหญ่ ที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ทั้งในเมืองและนอกเมืองไม่ว่าชีวิตคุณจะเรียบง่ายหรือเต็มไปด้วยการผจญภัย รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง Suzuki Spacia Gear ปี 2026 รถมินิแวนขนาดกระทัดรัดที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนรักรถในญี่ปุ่นและทั่วเอเชียอีกครั้ง กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่สดใสแข็งแรงและเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าที่เคยเห็นมาก่อน